สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็ได้ถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยดีวิถีไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเซียนมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับศึกมวยดีวิถีไทยนะครับประจำวันอาทิตย์นะครับที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือ วี ไอ พี สิทธิ์จ่าต้นนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมรดกเพชรสิทธิ์บอลใต้นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์คู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือสอนศึกกกัมปนาทนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเทพมังกรพักยก ที เอช พิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับและคู่ที่สามนะครับไปลองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือสนามชัยเลขากอฟแปดริ้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพร้อมรบพักยก ที เอช พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับและคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือจรวดศึกเกียรตินาวีนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับกุหลาบขาวสจเปียกอุทัยพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านนั้นนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สอง สี่ พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดีนะครับ แอท พี เค สอง สี่ ครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับณเวทีจิตเมืองนนท์นะครับโยคะบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดผ่านช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่องสามสิบหกนะครับมาให้มาให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทางบ้านด้วยนะครับ มาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งเลยนะครับคู่ที่หนึ่งฝ่ายแดงก็คือ วี ไอ พี สิทธิ์จ่าต้นนะครับหรือว่าสิทธิ์เสแยมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมรดกเพชรสิทธิ์บอลใต้นะครับหรือว่าป๊อกทุ่งสงนะครับหรือว่าโรงเรียนกีฬานราธิวาสนะครับหรือว่าชื่อเก่านะครับสกุลชายเล็กสิงห์สอนรามนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับ วี ไอ พี นี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับวัยสิบเก้าปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยโชควิทยานะครับมีคิวโชควิทยานะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีมวยขวาบู๊เปิดเกมสัตว์แข้งต่อยหมัดนะครับเข่าล็อกรัดดีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊สู้ดุดันนะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับก็มีชนะคะแนนยูนิตวีนัมมวยไทยนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาชนะน็อกยกที่สองหยกเพชรสิทธิ์ผู้ใหญ่คำล่านะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนเสือบอลยูฟ่าบูมเด็กเซียนนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับสามฟอร์มหลังนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมรดกเพชรนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับวัยยี่สิบเอ็ดปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์บอลใต้ป๊อปทุ่งสงนะครับที่นครศรีธรรมราชนะครับมีคุณพนมชัยจิตขยันนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมร่วมกับป๊อปทุ่งสงนะครับที่ให้การสนับสนุนอยู่นะครับเป็นมวยขวานะครับมรดกเพชรนี่เป็นมวยขวาครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงนะครับล็อกลัดตีเหนียวแน่นนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊สู้ดุดันนะครับเป็นมวยเก่งจากภูทรเลยนะครับ สองฟอร์มหลังสุดนะครับสองฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมรดกเพชรนี่ก็มีชนะน็อกยกที่สามนะครับกุหลาบเพชรสิทธิ์แก้วประยูนะครับที่จังหวัดพัทลุงนะครับล่าสุดนะครับเข้ามาชกที่เวทีจิตเมืองนนท์แห่งนี้นะครับโชว์ฟอร์มสวยเลยนะครับเสมอกับเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับก็ถือว่าโชว์ฟอร์มสวยเลยนะครับเพราะว่าก่อนชกนี่สถานการณ์เป็นรองแทบจะทุกอย่างนะครับแต่พอชกไปแล้วนะครับกับสู้ดีนะครับสู้ได้ใกล้เคียงกันคู่ขี้สูสีนะครับหมดห้ายกนี่สถานการณ์ดูทางด้านมรดกเพชรดูดีกว่าด้วยนะครับแต่ว่ากรรมการชูเสมอไปนะครับชูตรงกลางนะครับก็ถือว่าไฟล่าสุดนี่ชกไปค่อนข้างดีเลยนะครับ คู่นี้ถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่ขี้สูสีนะครับแต่ว่าไฟหลังสุดเลยนะครับของทางด้านฝ่ายแดง วี ไอ พี แพ้เสือบอลนะครับวันนั้นชกไว้ไม่ค่อยดีนะครับส่วนไฟล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินมรดกเพชรนะครับเสมอกับเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับชกไว้เข้าตาเซียนนะครับชกไว้ดีมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์เป็นรองนะครับก็กลับมาตีตื้นแล้วก็มีโอกาสที่จะพลิกแซงด้วยนะครับแต่ว่ากรรมการยังไม่ให้ผ่านให้เสมอไปก็ถือว่าสู้ได้ดีไฟล่าสุดชกไว้ดีนะครับก็ดูว่าเข้าตานะครับวันนี้ก็เลยมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับมรดกเพชรสิทธิ์บอลใต้นะครับไฟล่าสุดถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับชัยชนะนะครับแต่ว่าชกไว้ดีมากๆเลยนะครับหัวจิตหัวใจสู้เกินร้อยนะครับเข้าตาเซียนเลยนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้าน วี ไอ พี สิทธิ์จ่าต้นนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับมรดกเพชรสิทธิ์บอลใต้ครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองฝ่ายแดงก็คือสอนศึกกกัมปนาทนะครับหรือว่าศรีนรงค์กกัมปนาทนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเทพมังกรพักยก ที เอช นะครับหรือว่าเวียงสิงห์เล็กสอเวียงสิงห์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับสอนศึกนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับวัยสิบแปดปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยกกัมปนาทนะครับมีนายกกัมปนาทชูสุวรรณนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะขนุนนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเป็นหัวหน้าคณะและก็เป็นผู้จัดการดูแลเรื่องการฟิตซ้อมของทางด้านฝ่ายแดงสอนศึกนะครับสอนศึกนี่เป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องสูงยาวเลยนะครับ สาดแข้งต่อยหมัดตีหน้าแรงนะครับคล้องคอปั้มตีเนี่ยแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันนะครับเป็นมวยรูปร่างดีนะครับชกกับใครนี่ไม่ค่อยจะเสียเปรียบรูปร่างสักเท่าไหร่นะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงสอนศึกก็มีชนะนอกยกที่สามนะครับสัมปางงามปอประมุกนะครับที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาแพ้คะแนนสัมปางงามปอประมุกที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับล่าสุดนี้ก็แพ้คะแนนลักดินแดงศักดิ์รุ่งเรืองนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้ถือว่ายังมีสะดุดสะดุดอยู่นะครับชนะหนึ่งไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไปถึงสองไฟเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเทพมังกรนี่เป็นนักชกจากจังหวัดชุมพรนะครับวัย สิบหก ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ ซี เอ็ม เอ Academy นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีวุฒิชัยชาวนานะครับโอสันปะเรียนนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสูงยาวนะครับสาดแข้งต่อยหมัดปั้มฟัดปั้มฟัดตัดตีแข็งแกร่งบูสู้ดุดันนะครับเป็นมวยฟอร์มสดด้วยนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับ โดยที่สามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเทพมังกรมีชนะคะแนนชนะคะแนนยอดแดนไตรลองออดหนองไม้แดงนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับหลังจากนั้นก็มาชนะคะแนนเพื่อไทยเล็กสสมานิชนบุรีนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับล่าสุดนี้ก็ยังโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนซ้ายนครนะครับนายกดุมสารสารยานะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับคู่นี้เทียบกันที่ฟอร์มนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูได้เปรียบเรื่องฟอร์มการชกนะครับแต่ถ้าพูดถึงชื่อมวยนี่ทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับแล้วก็ได้เปรียบเรื่องรูปร่างสรีระส่วนสูงด้วยนะครับฝ่ายแดงสอนศึกจะได้เปรียบเรื่องสรีระส่วนสูงนะครับแต่ว่าพอดูเวทพิกัดนะครับสองไฟหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับสอนศึกนะครับก็ไฟที่แพ้ซัมป่างามปอประมุขที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับวันนั้นชกหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนรักดินแดงศักดิ์รุ่งเรืองก็ชกหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับไฟนี้ถ้าเป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์จริงๆนะครับเป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์จริงๆผมดูว่าเวทนี้ทางด้านฝ่ายแดงนะครับสอนศึกซึ่งมีรูปร่างใหญ่โตสูงยาวอยู่แล้วด้วยนะครับน่าจะบีบน้ำหนักค่อนข้างจะพอสมควรเลยนะครับบีบไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก ปอนด์นะครับก็ดูว่าน้ำหนักนี้ไม่ใช่น้ำหนักธรรมชาตินะครับถ้าเป็นพิกัดเดิมนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์ต้องมาเช็คกันวันชกอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะมีการปรับเวทพิกัดเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเป็นเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับสอนศึกกกัมปนาทนะครับซึ่งเป็นนักชกรูปร่างสูงยาวใหญ่นะครับพิกัดนี้ดูว่าบีบอยู่พอสมควรนะครับล่าสุดนี้ชกไว้หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เลยนะครับวันนี้บีบมาเหลือหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์น่าจะเป็นน้ำหนักบีบๆนะครับแล้วก็ชกช่วงเที่ยงๆด้วยนะครับผมดูว่าการบีบน้ำหนักเยอะน่าจะมีปัญหากับการยืนระยะท้ายๆนะครับฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเบื้องต้นนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินก่อนนะครับถ้าเวทพิกัดนี้ยังคงเดิมไม่มีการปรับเวทนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์เช่นเดิมนะครับผมมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับดูว่าเวทพิกัดธรรมชาติมากกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะสอนศึกออกกัมปนาทนะครับไปได้แบบสนุกนะครับคู่ที่สองนะครับของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับเบื้องต้นนะครับถ้าเป็นเวทพิกัดเดิมนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเทพมังกรพักยก ที เอช ครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับคู่ที่สามนี่เป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือสนามชัยเลขากอล์ฟแปดริ้วนะครับหรือว่าชื่อเก่านะครับสิงห์อุดรออุดรครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพร้อมรบพักยก ที เอช นะครับหรือว่ายูฟ่าสองสองสองหรือว่าออยเก้าเก้าห้าห้านะครับหรือว่านอนบฮีรันนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับสนามชัยนะครับก็เป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับวัย ยี่สิบสี่ ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยกอซอยตันนะครับมีเสี่ยก๊อฟแปดริ้วนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ผู้จัดการดูแลเรื่องการฟิตซ้อมของทางด้านฝ่ายแดงนะครับสนามชัยเป็นมวยขวาครบเครื่องนะครับเกาะในไล่แขนนะครับเข่าแหลมแทงเจ็บขวางหน้าแทงรุนแรงบุดุดันมัดศอกคมนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับสนามชัยก็มีชนะคะแนนเพชรโปริส ที บี เอ็ม ยิมนะครับที่เวทีราชดำเนิน หลังจากนั้นนะครับแพ้น็อกยกสี่ แก่นแก้วนะครับสบุญมีฤทธิ์ที่เวทีรังสิตนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนพลกฤษลูกสวนนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะครับชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพร้อมรบก็เป็นนักชกจากกรุงเทพมหานครนะครับวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับไปทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย ซี เอ็ม เอ Academy นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีโอสันปะเลียนะครับบุตรชัยชาวนานะครับเป็นผู้จัดการนะครับพอใกล้ๆวันชกก็จะมาทำน้ำหนักที่ค่ายมวยลูกสวนนะครับมีบังหมัดลูกสวนนะครับดูแลแล้วก็ควบคุมเรื่องการลดน้ำหนักนะครับ เป็นมวยขวานะครับดีกีก็ไม่ธรรมดานะครับแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ของวันทรงชัยเลยนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสาดแข้งขวางหน้าไล่แขนนะครับล็อกลัดตีเหนียวแน่นนะครับหมัดศอกรุนแรงเลยนะครับชื่อมวยก็ดูดีกว่าด้วยนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับพร้อมรบก็มีชนะคะแนนลูกนิมิตหนุ่มบางกระดีนะครับที่จังหวัดสระบุรีนะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับ ของวันทรงชัยนะครับสัญจรไปที่จังหวัดสระบุรีนะครับวันนั้นพร้อมรบก็พลิกเอาชนะคะแนนลูกนิมิตแล้วก็คว้าแชมป์มาของได้สำเร็จนะครับล่าสุดหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นก็มาแพ้น็อกยกสามอภิวัตรสสมนึกนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนลูกนิมิตหนุ่มบางกระดีที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับวันนั้นดูว่ามาน้ำหนักเกินเยอะลดไม่ลงนะครับสุดท้ายเรี่ยวแรงหดหายนะครับก็แพ้คะแนนให้กับเพชรลูกนิมิตหนุ่มบางกระดีในไฟล่าสุดมานะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับก็ชนะหนึ่งไฟแล้วก็สะดุดแพ้สองไฟนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะดูดีกว่าเรื่องฟอร์มการชกนะครับ แต่ถ้าพูดถึงชื่อมวยนี่ผมมองว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะผ่านเบอร์ใหญ่ๆจะปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่านะครับทั้งลูกนิมิตหนุ่มบางกระดีอภิวัตรสอสมนึกทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ก็ปะทะมาหมดแล้วผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับฟอร์มอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านสนามชัยนะครับเลขากอล์ฟแปดริ้วนะครับไปได้แบบสนุกนะครับคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกของมวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพร้อมรบพักยก ที เอช ครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับคู่ที่สี่นี่เป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือจรวดศึกเกียรตินาวีนะครับหรือว่ากกกัมปนาทหรือว่าสิทธิ์คุณมะนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับกุหลาบขาวสจเปียกอุทัยนะครับหรือว่าชื่อเก่าก็คือไตรเทพสิทธิ์คมเพชรนะครับหรือว่าไตรเทพปอเตลกุลนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับจรวดศึกนี้ก็เป็นนักชกจากนครราชสีมาวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรตินาวีนะครับอยู่ที่ค่ายทหารนะครับมีนาวาเอกชรัมภากรกรมภากรนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับจรวดศึกที่เป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับสูงยาวเข่าแหลมขวางแทงรุนแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีอาวุธเร็วนะครับหมัดศอกรุนแรงนะครับสามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายฝ่ายแดงนะครับจรวดศึกก็มีแพ้คะแนนพลอยวิทยาชวิมลศิลป์นะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนธงสยามเกียรติทรงฤทธิ์ที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับล่าสุดนี้เสมอกับโจเซฟจิตเมืองนนท์ที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้ถือว่าฟอร์มยังมีสะดุดสะดุดอยู่นะครับเสมอหนึ่งไฟแล้วก็แพ้ไปถึงสองไฟนะครับยังไม่ชนะใครนะครับสามไฟล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงจรวดศึก ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ กุหลาบขาวนี่เป็นนักชกจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับวัย ยี่สิบเจ็ด ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสจเปียกอุทัยนะครับมีสจเปียกอุทัยนะครับประภาวิทย์บุษวดีนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับประเภทฝีมือครบเครื่องนะครับเตะขวาต่อยขวาเตะหนักต่อยแรงอาวุธหนักแรงนะครับเข่าในเหนียวแน่นยัดไส้แรงมัดศอกรุนแรงแล้วก็อันตรายกระดูกดีนะครับกระดูกดีสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับกุหลาบขาวนะครับก็มีแพ้คะแนนอนุรักษ์ทีเด็ดเก้าเก้านะครับที่เวทีราชดำเนินหลังจากนั้นก็ไปแพ้โจเซฟจิตเมืองนนท์นะครับที่เวทีลุมพินีนะครับในศึกลุมพินีพิทักษ์ธรรมนะครับแต่ว่าวันนั้นยกสองนะครับฟันศอกได้นับแปดก่อนนะครับทางนั้นกุหลาบขาวนะครับได้นับแปดก่อนนะครับฟันศอกได้นับแปดก่อนแต่สุดท้ายก็พลิกแพ้คะแนนให้กับโจเซฟ จิตเมืองนนท์นะครับมาได้ในในไฟนั้นนะครับพลิกแพ้ไปไปปลายนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับล่าสุดนี้แจ้งเกิดสำเร็จนะครับไปชนะน็อกยกที่สองนะครับลุงนภาปิ่นสินชัยนะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับสามฟอร์มหลังสุดนี่แพ้สองไฟนะครับแล้วก็ชนะหนึ่งไฟนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูดีกว่าเรื่องฟอร์มการชกนิดๆนะครับเป็นประเภทอาวุธหนักแรงนะครับต้นๆนี่ถือว่าอันตรายด้วยนะครับสำหรับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับกุหลาบขาวสจเปียกอุทัยนะครับแต่ถ้าผ่านสามยกไปแล้วไม่หลับหล่นนะครับผมดูว่า ทางด้านฝ่ายแดงนะครับจรวดศึกนี่จังหวะฝีไม้ลายมือนะครับดักเตะดักแทงเตะแล้วเตะแล้ววนออกข้างนะครับจังหวะฝีมือผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับจรวดศึกจะดูเร็วกว่านะครับแต่ว่าความหนักแรงนี้อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินแน่นอนนะครับกุหลาบขาวนี่ต้นๆอันตรายนะครับแต่ถ้าผ่านสามยกไปแล้วผมดูว่าจังหวะฝีไม้ลายมือนะครับอาวุธดูรวดเร็วกว่าอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับจรวดศึกเกียรตินาวีนะครับชิงทำก่อนนะครับแล้วก็ไม่ปะทะตรงๆนะครับ เตะแล้วก็ชิ่งออกซ้ายออกขวานะครับไม่ปะทะตรงๆนะครับผมดูว่าไปปลายไม่พลาดหลับหล่นนะไปไปก่อนนะครับดูว่าหลากหลายกว่านะครับน่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างกุหลาบขาวสจเปียกอุทัยนะครับไปได้แบบสนุกนะครับ คู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการนะครับของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับจรวดศึกเกียรตินาวีครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกนะครับของมวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับมรดกเพชรศิษย์บอลใต้นะครับดูว่าไฟล่าสุดโชว์ฟอร์มไว้สวยเลยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ชนะเสมอมานะครับแต่ก็โชว์ฟอร์มไว้เข้าตานะครับฟอร์มดีกว่านะครับฝ่ายล่าสุดมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินมรดกเพชรศิษย์บอลใต้ครับ คู่ที่สองนะครับคู่ที่สองมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเทพมังกรพักยก ที เอช นะครับดูว่าเวทหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นะครับ เวทนี้ทางด้านฝ่ายแดงสอนศึก บีบอยู่ค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าล่าสุดนี่ชกหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับวันนี้ถ้าเป็นเวทหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์จริงๆนะครับดูว่าเวทนี้ฝ่ายแดงสอนศึกน่าจะบีบหนักเยอะอยู่พอสมควรนะครับคู่ที่สองก็เลยมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเทพมังกรพักยก ที เอช ครับ และคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกนะครับก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพร้อมรบพักยก ที เอช ครับดูว่ากระดูกการผ่านมวยปะทะกับเบอร์ดีๆเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่านะครับทั้งลูกนิมิตหนุ่มบางกระดีนะครับอภิวัฒน์สอสมนึกทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี้ปะทะมาหมดแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะแพ้แต่ก็ผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะกว่านะครับคู่ที่สามมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับ พร้อมรบพักยก ที เอช ครับ และคู่ที่สี่นะครับคู่ที่สี่มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับจรวดศึกเกียรตินาวีนะครับต้นๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินอันตรายนะครับกุหลาบขาวสจเปียกอุทัยนะครับแต่ถ้าผ่านสามยกไปแล้วไม่หลับหล่นนะครับดูว่าจังหวะฝีไม้ลายมือหลักเหลี่ยมมวยดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับจรวดศึกจะเร็วกว่าครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับจรวดศึกเกียรตินาวีครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ